สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้ก็ตื่นขึ้นมา หกโมงเช้าครับ เตรียมตัวสิไปเกี่ยวหญ้านะครับ มาให้งัวก่อนเพราะว่ามื้อนี้มี อ่าธุระสิไปทางอื่นนะครับ เกี่ยวหญ้าแต่เช้า นะครับ ไปกับ พ่อแม่ครับ อ่ามื้อนี้ไปสองคนนะครับ ออกเดินทางครับ บ่ไกลเด้ กิโลเดียว นะครับ กิโลเดียวอยู่ก็บ่ บ่รู้ว่า ใกล้ๆเนี่ยแหละครับบ่ถึงกิโลดอกที่แปดร้อยเมตรเนี่ยล่ะ นะครับ นี่นะครับ นี่ออกแต่เช้าเลย นะครับ
ยามมื้ออื่นก็ไปเฮ็ดแนวใหม่แหล้ว
มันก็จะเป็นจั่งซี้ นี่ครับ วันนี้ก็สิ ตัดหญ้าเนเปียครับวันนี้ครับมัน อ่า สิแก่แล้วครับ นะครับ บริเวณที่ผมปลูกไว้ด้านหลัง นะครับ อ่าส่วน เครื่องถัดไปนั่นก็สิเป็นหญ้าลูซี่ครับ อ่าหญ้าลูซี่นะครับซึ่งหญ้าอยู่ในสวนนี่ก็สิมาตัดได้ อ่ายามมันจำเป็นนะครับยามเรามีธุระมีหยังนะครับ จำเป็น ก็สิมาตัดหญ้าอยู่สวนครับ อ่ามื้อบ่จำเป็นก็สิไปหาตัดนำทุ่งนำท่าพู้นล่ะครับ นะครับ ใส่มีดตัดเอาครับมันจั่งบ่ ตัดง่าย นะครับ ตัดง่ายๆนะครับโดย ใส่มีดตัดเอาคือตัดอ้อยนะครับ ช่วงเช้าๆยุงสิหลายแหน่ นะครับ นี่ครับ วิธีตัดหญ้าเนเปียกับตัด คือกันล่ะกับตัดอ้อยคิดว่า แต่ว่าผมไม่เคยไปตัดอ้อยดอกนะครับ ตัดแบบนี้เป็นหยังบัดนี้จั่งตัดแบบนี้ คันเราเอาแบบ เลื่อยตัดหญ้ามาตัดจั่งซี้
มันปลูกใหม่
เออมันมันสิเฮ็ดให้ลำต้นมันมันแตกไหมครับ อ่ามันแตกแล้วมันก็สิปงยาก อ่าก็เลยใส่มีดตัดเอานะครับ ใส่มีดตัดเอามันสิ ห้อยตัดมันสิคมครับ มันก็สิ เฮ็ดให้มัน ออกยอดไม่ง่ายนะครับ ตัวนี้มัน มันเริ่มมันเริ่มแก่แล้วครับตัวนี้ปลูก ปลูกได้ พวกน่ะแต่ฝน ฝนลงที่แรกนะครับฝนลง ปลูกไว้ก็บ่ค่อยได้ตัดเนาะไปเกี่ยวตะหญ้าอยู่กันแท้ นะครับ ตรงนี้เอาไว้สำหรับ เกี่ยวแบบ ยามจำเป็นครับยามสิ ไปธุระ อ่า ก่อนหน้านี้ผมก็ไปกรุงเทพ สี่มื้อนะครับ เออ ให้ผู้เฒ่าเรามาเกี่ยวอยู่นี่แหละครับมาเกี่ยว หญ้าแพงโกลาแน่หญ้าลูซี่แน่ นะครับ นี่ หญ้านี่ มันเป็นมันหญ้าคือ ดอกไม้วุ้นนี่นะ
หญ้า
หญ้า
หญ้าแหละ
นะครับลองเอาไปให้งัวกินมันมันสิกินบ่ มันหลายนะครับ มันคือดอกไม้นี่ครับ อ่า เทิงก็ หญ้าลูซี่ ครับอันนี้เกี่ยวไปแล้ว นะ ตัวนี้นะครับนี่ ครับยามพอ จำเป็นนะครับไปธุระ นี่ครับปลูกไว้ นะครับ ปกติก็สิมาเกี่ยว ประมาณยามเว้นแหละครับยามว่าง แต่มื้อนี้มีธุระสิไปก็เลย ต้องมาเกี่ยวไว้ก่อนแต่เช้า นะครับ ช่วงนี้หญ้าอยู่กันแท้กะมันมันเริ่ม สิหมดแล้วครับ เริ่มหมดแล้ว มัน เกี่ยวแล้วมันบ่ขึ้นแล้ว ครับ จะ ตัดแล้วนะครับ นี่คือ ส่วนที่ตัดไว้นะครับ ก็ตัดกองไว้กองไว้แบบนี้แหละครับ ตัดกองไว้ กองไว้อย่างนี้ครับ นะครับเสร็จแล้วก็สิเอา ขึ้นรถแล้วครับ นี่นี่ บ้านนี้ครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ อ่าขนขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ นะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับสิเอา ไปง่วงง่วงผมสามตัวครับอยู่เงื่อนนะครับ สามตัวก็สิกินประมาณนี้แหละครับนะ ให้กินหลายมันก็ งาม เอา ซ้ำนี่ก็สิอิ่มที่นี่ครับนี่ นะครับเนเปีย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าวิธี เอา หญ้าเนเปียให้งัวกินนะครับ โดยเฮาบ่มีเครื่องสับ เฮาสิเฮ็ดจั่งใด มันสิกินบ่นะครับ อ่าเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งกันต่อเนาะ ครับ นี่ก็มาฮอด เฮือนเรียบร้อยแล้วครับ นะ อ่างัวก็ยืนถ่ายอยู่แต่ช่วงนี้บ่ทันให้มันกินนะครับ ช่วงนี้ก็คือ ต้องให้กินเฟืองครับ นี่เบิดเทเลยเห็นหญ้า นะฮะ ต้องดัดนิสัยมันครับก็คือ แม่นเอาหญ้ามากกับบ่ทันให้มันกินครับก็คือสิให้กินตอน ตอนเที่ยงคือเก่าครับ นะ เนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะครับ ครับ เบิดเทเลอร์ล่อหญ้าแล้ว ล่อเฟืองแล้ว นะครับมื้อเช้าก็บ่ได้เอาเฟือง ให้มันนะครับ เดี๋ยวมาหอดเฮือนแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่านะครับก็สิเอา เฟืองนะครับไปให้ อ่า งัวนะครับ ตัวละ แปรหน่อยครับ ตัวละแปรหน่อย นี่ครับ เอาลงบางหนึ่งกับตัวหน่อยก็งามเลย อ่ะ นี่ก็สิมาให้โต ไงสองตัว ครับโอ้ ใส่กิน กินเลยครับ โอ้ มาใส่ปุ๊บก็กินปั๊บเลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใส่ปุ๊บ กินปั๊บ เพราะว่าหยังตีมันจะกิน อาหารมันกินเป็นเวลาครับอันนี้คือเวลาหิวมันแล้ว นะครับมันก็สิกิน นะครับ อ่างัวผู้ใดบ่ กินหญ้าก็ กินเฟี้ยงผมก็เฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับ คลิปแรก คลิปหนึ่งนะครับ ท่านใด บ่ท่านเบิ่งก็ไปเบิ่งนะครับคลิป หมดปัญหาวัวไม่กินฟางนะครับ นะ นี่ครับ พอตอนวันหนึ่งเอา เฟืองมาให้มันก็ พากันกินเลย นะครับนี่คือ กิจกรรม ประจำวันนะครับกิจวัตรประจำวัน นะครับตอนเช้าประมาณหกโมงกว่าต้องเอา เฟืองให้งัวเลยนะครับ แต่มื้อนี้ผม ไปเกี่ยวหญ้า ตอนเช้าก็เลยบ่ได้ให้ตอนหกโมง นะครับ ก็เลยมาให้ตอนเจ็ดโมงกว่านี่ครับ มันก็ยืนรอถ่ายกินนี่นะครับ นะ กินเฟืองแล้วจักหน่อยมันก็นอน นะครับ นอนแล้วก็พุ่นละครับตอน เที่ยงตอนบ่ายตอนเที่ยง นะครับแล้วแต่มื้อนะฮะ นี่ก็ตัวน้อยวันหนึ่งถือเขาแย่งห้าง นะ นะครับ หญ้าก็อยู่เทิงรถอยู่ครับบ่ทันเอาลง นะครับเดี๋ยว ก็สิ พุ่นละตอนจักกินข้าวแล้วพุ่นละครับจังสิ มา ตัดหญ้าให้เบิ่งนะครับว่าเฮาตัดแบบใดหญ้าเนเปีย ถ้าผู้ใดบ่มีเครื่องสับนะครับ สิ เฮ็ดแบบใด งัวจังสิกิน นะครับ
ด้วย ไปรับ ขอนั่ง ขออนุโมทนา ได้บุญกับบ้านทำบุญ ไว้อุทิศบุญกุศล
ครับ
จะมีคณะสงฆ์จากทางวัดป่าโนนนางเบงได้ออกมารับบิณฑบาตจาก
อันคลิปแรก ที่ผมเฮ็ดให้
เป็นโอกาสที่บางท่านบางคนก็บ่ได้ไป
อ่า ทุกท่านได้ เบิ่งนะครับ
จะมีโอกาสได้ไปเห็น
นี่ก็เป็นเทคนิควิธีการของผมนะครับ
บ่ไกล บ่ไกลกันปานใดเนาะก็อาจสิบ่ไปเห็นทางวัดก็ไปเฮ็ดหยังเป็นสร้างหยังอยู่
ที่เฮ็ดให้งัวมัน กินเฟือง กินหญ้านะครับ
ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันแล้วเสร็จ
แต่กินหญ้าก็บ่สำคัญดอกหญ้ามันกินอยู่แล้วล่ะครับ
ฐานบ่ว่าจะเป็น
แต่ว่าปัญหาสำคัญคือ
อุโบสถหลังใหญ่
มันบ่กินเฟืองนะครับอันนี้
ที่กำลังจัดสร้างอยู่
เกษตรกรหลายคนก็สิ
จะขออนุโมทนา
อ่า
กับสายท่านศรัทธาพ่อแม่พี่น้อง
พ้ออยู่นะครับ <laughs> อ่าแบบเนี้ย
ขอ
ก็สิพ้อหลายคนอยู่
อนุญาต
งัวบ่กินเฟืองครับ
เรียนประชาสัมพันธ์
อืม นี่แหละครับพี่น้องที่เบิ้ง อ่าคลิปงัวบ่กินหญ้าของผมไปนะครับก็
ประชาสัมพันธ์บอกบุญ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านดงทางเฮา
มื้อนี้ก็
พระน้อยของเขาโดยทั่วกัน
ทายให้เบิ่งวิธีนะครับวิธีการที่
การทุกคน ครับวันนี้ทางพระคุณเจ้าจากวัดป่าเมืองนั่งซี
อ่าเฮาสิให้มันกินจั่งใดเป็นเวลา
นำโดยพระครูสุชาอนุตโร
เท่าใดนะครับ ตอนนี้ก็
ได้นำคณะสงฆ์ออกมารับบิณฑบาตจากพ่อแม่พี่น้อง
กินเฟืองเดี๋ยวตอนเที่ยง กินหญ้านะครับ
ขอท่านบางคนอาจจะบ่รู้จักเนาะ
ตอนแรกผมก็สิให้มันกินหัวอาหาร
วัดป่าวัดบัวเห็นนะครับที่จักบ่เป็นหยัง
แน่นะครับ ตัวละถ้วย ตัวละถ้วยบำรุงกำลังมันไปนำ
สำหรับท่านใด ศรัทธาเพราะว่าที่หน่อยที่หลาย
นะครับ มือเป็นมือนะครับหรือ
สารอาหารแห้ง
ทุกมือก็ได้คันมี
ทาง
หัวอาหารหลาย
หมอ
นะครับ ครับ ที่นี่ก็มาเบิ่ง วิธีการ
บ่ได้สี
นะครับ ตัดหญ้าประมาณใดนะครับ นะ กรณีที่เฮาบ่มีเครื่องสับนะครับ นะครับเฮาก็สิตัดหญ้าเนเปีย นะครับ ประมาณ คืบหนึ่งนะครับ ตัดประมาณคืบหนึ่ง อ่าให้ งัวมันกินนะครับ ตัดประมาณคืบหนึ่งเนาะ นี่ครับ
มันกินหมดแล้ว
ประมาณนี้ นะฮะ สิ่งงัวกินหมดนะครับ เพราะนั้นผู้ใดบ่มีเครื่องสับก็ บ่ต้องไปตกใจนะครับ ปลูกหญ้าเนเปีย นะครับ เฮาบ่จำเป็นต้องใส่เครื่องสับก็ได้ครับ แต่เฮาต้อง อ่ามีเวลามาสับให้มัน นะครับ เนี่ย แบบนี้นะครับ ลงจากรถแบบนี้ ปั๊บแต่สังเกตว่า มันกะลำต้นมันกะ
แข็ง
บางต้นก็คือว่าแข็งแก่
ตัดว่าท่าน
อ่าป่องแก่แล้ว
ตัดว่าท่าน
นะครับ นี่คือมันตัดบ่ทันนะครับ
กินว่าท่าน
อ่า วันนั้นมาเบิ่งวิธีการนะครับว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งใดงัวมันจั่งสิกิน นะครับ ก็ ตัดประมาณนี้ครับ ตัดประมาณ คืบหนึ่ง ประมาณนี้ครับ ครับบัดนี้ก็สิ ลองเอาไปให้งัวกินเบิ่งเนาะครับ ว่ามันสิกินบ่
มันแข็ง มันแข็ง ก็กินแล้ว
นี่ครับ ที่แรกมันก็สิ กินใบมันก่อนครับ อ่า อ่ากินใบหมดแล้วมันก็สิ ลำมันสิกินเองครับ
กินหัวที่เรา
กินหมดคือเก่าสุดท้ายนี่ครับ นี่สิลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า อ่า หญ้าเนเปียที่เฮา อ่าตัดมาเฮาบ่มีเครื่องบด เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ วัวมันถึงสิกินนะครับ นะ หลังจากมันกินเฟืองยามมื้อเช้าแล้ว นี่ก็สิประมาณ อ่าสิเที่ยงแล้วครับอ่าสิเที่ยงพอดีแหละ เอาหญ้าให้มันกิน นะครับ หญ้าหยังมันก็กินครับนี่ พวกนี้เป็นหญ้า ขี้ไร่ แต่เขาเอิ้นหญ้าอิหยังบ่นี่ นี่ครับหญ้าคิ้วๆมันก็กินหมดนะครับ ว่าแต่เป็นหญ้า นะฮะ นี่ครับนี่เขาตัดมันก็สิกินใบมันก่อน หลังจากมันกินใบหมดมันก็สิกินลำต้นของมัน นะครับ อ่า นี่แหละครับนี่เขาตัดเป็นท่อนแบบนี้แล้วนี่ก็ เอาใส่ทั้งใบทั้ง ลำต้นเลยนะครับ นี่ครับ อ่ามันเป็นปกตินะครับของงัวที่มันสิเลือกกิน อันดีๆก่อนนะครับ ที่แรกมันก็สิกินใบก่อนครับ กินใบข้างก่อน นะครับ กินใบเสร็จแล้ว กินใบเสร็จแล้วต่อไปมันก็สิกิน ลำต้นมัน นะครับ เอาตัดเป็นท่อนท่อนละประมาณคืบหนึ่งนะครับ มาเบิ่งต้นน้อยๆครับต้นน้อยก็ กินดีคือกันครับ นี่นะ อันนี้เป็นวิธีสำหรับผู้ที่บ่มี เครื่องบดนะครับ แล้วก็ ผมบ่ซื้อเครื่องบดก็ญ้อนว่ามัน ผมมีหญ้าอยู่หลายชนิดนะครับ มีสามชนิดปลูกไว้ นะครับ ก็ลองให้มันกินหมด ทุกชนิดแหละครับ เพราะว่าท่านที่ซื้อ เครื่องบดมากอะ ราคาหลายบาทอยู่ครับ นั่นเท่ากับเสียเวลาหน่อยนึงก็ ตัดเป็นท่อนให้มันเอานะครับ เท่ากับสิประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปอีก นะครับ ครับบัดนี้ก็ มาเบิ่งนะครับช่วงงัวที่มันกิน อ่าใบหญ้าหมดแล้วนะครับ นะครับสิเบิ่งว่านี่นะครับ ไอ้ที่เฮา ลำต้นที่ตัดไว้นะครับ อ่ามันกำลังกินอยู่นะครับมันก็สิเริ่มกินนะนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับเนี่ยมันก็สิเริ่มกิน เริ่มกินของมันนะครับ นี่นะครับ นะครับ เพราะนั้น พี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ที่ ปลูกหญ้าเนเปียนะครับก็บ่ต้องเป็นห่วงนะครับผู้ใดยังบ่ทันมี เครื่องสับหญ้านะครับ นะครับ ท่านสามารถ ใส่วิธีผมของผมก็ได้นะครับก็คือ ตัดให้มันเป็นท่อนๆนะครับนะครับ ตัดให้มันเป็นท่อนๆเดี๋ยวมันก็เริ่มกินเองหมดคือเก่าครับ สุดท้ายก็หมดครับมันก็สิกินไปเรื่อยๆนะครับ ที่แรกมันก็สิกิน กินอ่าใบหญ้าก่อนนะครับมันก็สิเลือกกินใบหญ้าก่อน ต่อไปมันก็สิใบหญ้าหมดมันก็มาหาเล็มกินเนี่ยลำ มาเล็มกินลำเห็นบ่ครับ เนี่ยเนี่ยนะครับ มันก็จะกินแบบนี้นะครับ นี่ครับมันก็สิหาเล็มกินของมัน นะครับ นะแบบนี้นะครับ อ่ามันก็สิยำกินเลยครับ อ่าเพราะนั้นบ่ต้องเป็นห่วงนะครับพี่น้อง นะครับ ผู้ใดบ่มีเครื่องตัดนะครับ ก็สามารถตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ได้นะครับ อ่า ก็ปล่อยไว้นี่แหละครับเดี๋ยวมันก็กินหมดคือเก่าครับ นะมันกินหมดคือเก่า นะครับนี่ยำกรอบๆนะครับ เนี่ยจังซี่นะครับเนี่ยมันก็ค่อยๆกินครับ อ่าเบิ่ง เบิ่งเสียงหย่ำของมันครับ ครับหลังจากงัว มัน กินหญ้าแล้วนะครับ บัดนี้ก็สิให้มันกินกินเฟี้ยงนะครับ อ่า ทำแรงนะครับเดี๋ยวให้มันกินเฟี้ยง เบิ่งนะครับ ช่วงนี้ ครับ บางหนึ่งมันมืด เกินไปนะครับ นะครับเขาก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับประจำนะครับ คือ <coughs> ช่วงแรง นะครับก็เอาเฟืองมาให้มันกินอีกนะครับ ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่า อ่าพี่น้องที่ได้เบิ่งคลิป ตั้งแต่มื้อเช้าไปนะครับ คิดว่าก็สิได้ ความรู้นิดน้อยๆนะครับ เก็บความรู้น้อยๆนำไปใส่ได้นะครับ นะครับสำหรับมื้อนี้ ผมก็ คงสิขอลา พี่น้องเกษตรกรไปก่อนนะครับ นะ จังไดก็ขอฝาก ช่องนะครับ พ่อลูกสอง กัปตันและคลาสสิกนะครับ จังไดก็ฝากพี่น้องคอย ซอยนะครับซอยกด ซับสไครบ์นะครับกดติดตาม ให้นำนะครับสิเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวสิมีคลิปออกมาให้เบิ่ง ใหม่ๆตลอดนะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ